สวัสดีค่ะ มาเดี๋ยวเราไปส่งน้องเบเบ้นะคะไปด้วยกันค่ะ ทำผมเสร็จแล้วมานี่เราตามมานี่ อันนี้รกมากเลย
ไม่เห็นครับไม่เห็น
ไปพาไปส่งน้องก่อน
อ่ะ
วันนี้ฝนตกนะคะ ลูกค้าเอาร่มมาแล้วไม่เอากลับบ้านค่ะร่มลูกค้าค่ะ
อืม อื มเก็บไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
ไปเร็วๆมานี่ก่อนปล่อยมันไป เบเบ้เอานี้สัก3ช็อตมานี่เอา iPad มาฝากพี่ มานี่มานี่โพสสุดฤทธิ์เลยลูก
เฮ้ย
เก๋ๆ1 2หน้าดำลูกดำดำ เบเบ้เป็นผู้หญิงคนแรกที่พี่ลงมาส่ง1 2
ดีใจมาก
ตรงนี้เลย จริงปกติไม่ใช่ผู้ชาย1 2หน้าเบเบ้หน้าตื่นแบบว่าโฆษณา ความจริงจะเล่าให้ฟังเดี๋ยว1 2 1 2คือจะเล่าให้ฟังว่าน้องเบเบ้ไปพี่ถือให้พี่ส่ง หน้าทันสมัยนะแต่น้องไม่ค่อยมาสยาม
อืม
ใช่เดินยังหลงเลย
เดี๋ยวต่อไปจะต้องมาทุกอาทิตย์ทุก2 เดือนทุกเดือนนั้นต้องมาละ มาลูกมาเดินมาส่งน้องหน่อยแล้ว ตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เลยเอาตรงนี้ก่อนนี่นะพี่จะทำ เล่นอะไรอยู่คะ เรื่องค่ะตรงนี้เลยลูก ทำผมให้น้องหน่อย วงแก้มหน่อย พี่เอกก็เยอะนะ
แล้วกำลังทำให้ส่งร้านอยู่
เล่น
ทำให้ร้าน
ด่วนเลยพี่น้ำน้องรีบ
ทำไง
1 2
ทำไม่ได้
หนึ่ง งานมือเซ็ตมานี่เลย
มันเหนียวนะ
เซ็ตมาให้หน่อยเซ็ตผมแล้วเซ็ตตัว นี่เหมือนผู้ชายไหมทอม ตูดใหญ่เหมือน ลูก1 2อามทำไปถ่ายกับน้องไหมอาม
ไม่เอาครับ
ไอเหรอ1
เอาอาม
1 2 เบเบ้เจอกัน
ไม่ถ่ายเหรอ ผมง่วงไหมครับ
ดูเบอร์นะคะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
พี่เอาไปให้นะ มาเร็วลูกมา วันนี้เป็นยังไงทักทายก่อน ปิดแล้วยังด้วยเหรอ
ยังพี่เอาเลย ไหนพี่ วันนี้คนเยอะนะครับพี่
คนเยอะนิดนึงมานี่เป็นพิธีกรเนี่ย แอบส่องนะคะ แอบส่องดูโน่นนะคะ นิดนึงลูกค้ามาละ ผู้หญิงมาบอกว่าเต็มเต็มนะคะเต็มเต็มค่ะไม่เอาผู้หญิงแล้วพูดเล่นค่ะ อันนี้มาหลบอะไรที่นี่แต่อามทักทายเพื่อนนิดนึงลูก อามทำไมสะโพกใหญ่เหมือนทอมเลยอาม
ทำไงได้ครับคนเคยอ้วน
ฉันเห็นแล้ว เมื่อกี้ฉันเห็นแล้วเธอแอบปลื้มเบเบ้อยู่เอ้ยโอเคนะ
ครับผม
จ้า